สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ แผนคลายล็อกดาวน์ของอังกฤษเนาะ แผนผ่อนคลายล็อกดาวน์ของอังกฤษ 4 ขั้นอาจเห็นข้อจำกัดทั้งหมดถูกยกเลิกภายในวันที่ 21 มิถุนายน หากสถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไข ร้านค้าช่างทำผม โรงยิม และการจัดงานกลางแจ้งสามารถเปิดได้อีกครั้งในวันที่ 12 เมษายน ในอังกฤษภายใต้แผนที่กำหนดโดยนายกบอริส จอห์นสัน ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ครัวเรือน 2 ครัวเรือนอาจได้รับอนุญาตให้อยู่รวมกันในบ้านได้ แต่รวมกัน ได้ไม่เกิน 6 คน ตามที่บังคับใช้ในสถาบันบันเทิงต่างๆ เช่นผับ ต้องมีการตรวจสอบผลเกี่ยวกับวัคซีน 4 ด้านอัตราการติดเชื้อ และการจัดการกับโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยในแต่ละขั้นตอน นายกบอริส จอห์นสัน บอกกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า แผนนี้เป็นไปอย่างระมัดระวังแต่จะไม่เปลี่ยนแปลง และในทุกขั้นตอน การตัดสินใจจะนำโดยข้อมูล ไม่ใช่ตามวันที่ บอริสกล่าวต่อว่า ไม่มีเส้นทางที่เป็นไปได้ที่จะไปสู่โลกที่โควิดในอังกฤษจะเป็นศูนย์ หรือโลกที่ไม่มีโควิด นายบอริส จอห์นสันแถลงข่าวที่ทำเนียบ ดาวนิงสตรีทว่าในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้ จะเป็นฤดูกาลแห่งความหวัง การมองไปข้างหน้าและความรู้สึก ที่ดีขึ้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้สำหรับเราทุกคน เขาอธิบายว่าแผนนี้เป็นทางเดียวสู่อิสรภาพ แต่บอกว่าเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าแผนนี้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เป็นความตั้งใจที่จะไม่เปลี่ยน แผน Roadmap นี้มีขึ้นหลังจาก มีข้อมูลแรกปรากฏบ่งชี้ว่าการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาในสหราชอาณาจักรมีผลอย่างเห็นได้ชัดว่าสามารถหยุดยั้งการเจ็บป่วยที่รุนแรงลงได้ถึง 81% กว่า แผน Roadmap ของการปลดล็อกดาวน์ในอังกฤษมี 4 ขั้นตอน เริ่มวันที่ 8 มีนาคม เปิดโรงเรียนและวิทยาลัย อนุญาตให้ออกกำลังกายนอกบ้านและทำกิจกรรมสันทนาการนอกบ้านได้ เฉพาะกับคนในครอบครัว หรือกับอีกหนึ่งครอบครัวอื่น ไม่อนุญาตให้พบคนนอกครอบครัวหรือคนที่ไม่ได้อยู่อาศัยในบ้านเดียวกันภายในบ้าน อนุญาตให้มีการดูแลเด็กนอกเวลาเรียนได้ เช่นการดูแลในช่วงเช้าที่คุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงาน หรือรับฝากหลังเลิกเรียน ยังคงเน้นให้อยู่บ้านเป็นหลัก และ จำกัดร่วมงานแต่ง 6 คน และงานศพ 30 คน เริ่มวันที่ 29 มีนา เริ่มอนุญาตกีฬากลางแจ้ง ระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ อาจจะมีการใช้กฎ 6 คนหรือไม่อนุญาตให้รวมกันเกิน 2 ครอบครัวนอกบ้าน จำกัดการเดินทางไม่อนุญาตให้เดินทางท่องเที่ยว เริ่มประมาณ 12 เมษายน ยิมและสถานที่ให้บริการออกกำลังกายในร่มจะกลับมาเปิดอีกครั้ง ร้านอาหารและบริการต่างๆจะกลับมาเปิดอีกครั้ง รวมถึงร้านทำผม ร้านค้าทุกประเภทเปิดให้บริการปกติ ห้องสมุดและบริการชุมชนเปิดให้บริการอีกครั้ง อนุญาตให้ค้างคืนได้ แต่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น จำกัดร่วมงานแต่ง 15 คนและงานศพ 30 คน เริ่มเดินทางได้บ้างแต่ยังไม่สามารถท่องเที่ยวต่างประเทศได้ เริ่มเปิดให้จองตั๋วของกิจกรรมต่างๆ เริ่มประมาณ 17 พฤษภาคม สถานบันเทิงในร่มเช่นโรงหนังจะเปิดให้บริการ ค้างคืนนอกบ้านได้ กิจกรรมกีฬาในร่มเปิดให้บริการ เปิดกิจกรรมบันเทิงกลางแจ้งรวมถึงการแสดง เปิดให้จัดอีเวนต์ขนาดใหญ่จำนวนจำกัด ท่องเที่ยวนอกประเทศได้ เริ่ม 21 มิถุนายน ไม่จำกัดจำนวนการพบปะสังสรรค์ ไม่จำกัด การจัดอีเวนต์ขนาดใหญ่ สถานบันเทิงยามค่ำคืนเปิดให้บริการอีกครั้ง ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมาอัปเดต เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย